สวัสดีครับร้านกรนะครับบ้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ สินค้าเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของเดือนนี้เลยนะครับadidas Samba Year of the Snake นะครับ ก็ตัวนี้เป็น Samba นะครับ กล่องสวยเลยนะครับ กล่องรุ่นพิเศษนะ จะเป็นลายงูนะครับวัสดุนะครับเหมือนเดิมนะครับ หนังกลับนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ วัสดุตัวรองเท้าจะเป็นหนังที่นิ่มกว่าตัวธรรมดานะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายผ้านะครับ จะเป็นลาย snake นะครับ ข้างหลังมีปั๊มด้วยนะครับ สีทองนะครับ โลโก้สวยเลยนะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นผ้าลายงูนะครับ ตัวนี้จะมีปั๊มภาษาจีนนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ ของแท้ ราคาตอนนี้ยังไม่แรงนะ ตรงปลายเชือกจะมีปั๊มด้วยนะครับ จะมีปั๊ม adidas นะครับ เป็นสีทองนะครับ พื้นนะครับ พื้นปกตินะครับ สนใจทักมานะครับ35นะครับ ถึง 47 นะครับร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ